วันนี้เราพามาร้านฟาสต์ฟู้ดที่เป็นอาหารไทยขายดีอันดับหนึ่งในเมลเบิร์นอันดับหนึ่งในเมลเบิร์นแต่ช่วงที่ผมอยู่นี่ผมทำคนเดียวหมดเลยนะพี่
โอ้โห
ล้างจานด้วยทำแกงด้วยทำอองเช่ด้วยกูคนเดียวเลย นี่ครับ อร่อย ทำงาน3 ชั่วโมง
เน้นจังเลยตรงเนี้ย
เน้น
<laughs> เรารีบไง เรากลัวรวยไงแหมแค่นี้เราก็พอแล้ว
โอ้ได้300ออเดอร์ เดี๋ยวผมคูณก่อน วัน 4,000 กว่าดอลโอ้5 วัน 500,000 เดือนหนึ่งมี2 ล้าน สวัสดีครับผมอยู่กับช่องนักกล้ามหมื่นแคลนะครับผมแล้วก็นี่อยู่กับซออ้อนะครับผมแห่ง Rock the Walk นะครับผมวันนี้เราพามาร้านฟาสต์ฟู้ดที่เป็นอาหารไทยขายดีอันดับหนึ่งในเมลเบิร์นอันดับหนึ่งในเมลเบิร์นอ้าวคุณไม่นี่เหรอ <laughs> ร้านเนี่ยถ้าตอนกลางวันอ่ะมันจะแบบแถวยาวมากๆเลย ข้างหน้านี่คือเห็นมี2โต๊ะแต่ว่าข้างๆนี่คือเป็นร้านอะไรนะข้างๆนี่เป็น
Dumpling
ลูกค้าเราเยอะเราก็ไปยืมโต๊ะเขานั่ง
ไทย
เปิดมานานยังพี่
ประมาณตั้งแต่ปี 2006 เดือนมิถุนาตอนนี้เท่าไหร่หรอ
ร้าน
17 ปี
แต่ว่าร้านแรกอยู่ตรงเดลเกฟ
Degraves Street
ดีเกฟสตรีทแถวฟลินเดอร์
แต่ว่ามันเล็กเกินไป
เราขายดีมากแล้วลูกค้าไปเกะกะร้านอื่นเขาร้านอื่นเขาก็เลยไม่ชอบหน้าเรา เราเลยต้องย้ายมาที่กว้างขวางขยายอาณาเขตตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรพี่
Goldsboro Village
ลงเบิร์กกับวิลเลียมมาหลังแทมอ่ะกับหลังหันเดินย้อนกลับมาเข้ารูถึงเลยอีกสาขาหนึ่ง
ชื่อร้านว่ามิสยามอยู่ตรง Collins Street อันนี้อยู่ตรงถนนใหญ่เลยครับ จะเป็นแนว
ร้าน
Noodle Box Lunch Box เหมือนกัน แต่ว่าอาหารจะเน้นเป็นออกรสชาติไทยมากกว่า
ผมนึกว่าร้านนี้มันจะเน้นแบบเป็นแบบพวก take away พวกพนักงานออฟฟิศอันนี้
ทั้งสามร้านก็คือเน้นขายออฟฟิศเลย
แล้วในครัวจะแบบว่ายุ่งๆกันอยู่วิธีการสั่งอาหารพี่
ไปที่เมนูก่อนเนาะเป็นเมนูเหมือนเลือกได้ว่าจะเอาเนื้ออะไร เอาข้าวหรือเอาก๋วยเตี๋ยว แล้วก็เอาซอสอะไร create เมนูได้เยอะมาก ขึ้นอยู่กับว่าลูกค้าจะเลือกอะไร แล้วก็จะมีพวกเมนูทั่วไปด้วย
กับข้าวเหรอ
เช่นแกงเขียวต้มยำผัดไทยผัดซีอิ๊ว แล้วก็มีเมนู special ที่ร้านไทยอื่นๆไม่น่าจะไม่ค่อยมีก็คือดอก rice noodle ใช้เส้นเกี๊ยมผีเนาะ
ไปดูว่าในครัวเขามีแบบแผนกการจัดการหน้าที่อะไรกันบ้าง นะไปดู
สวัสดีครับ
ท่านซีอีโอทำอะไรอยู่ครับ
ขายบรอกโคลีครับ
อ้าวคุณเป็นแบบว่าผู้ดูแลร้าน
อันนี้เราต้องช่วยเขาเพราะงานมันด่วนครับ
งานด่วนนะพี่
ครับผม
แสดงว่าเขาทำไม่ทันเนี่ย
ทันอยู่ครับทันอยู่
แต่ทำ
แต่มันบางอย่างมันต้องเร่งขึ้นมาเพื่อแบบให้ครัวมันโล่งตอนช่วง service
รอแต่ช่วงที่ผมอยู่นี่ผมทำคนเดียวหมดเลยนะพี่
โอ้โห แสดงว่าเชฟช้า
ใช่เชฟช้าล้างจานด้วยทำแกงด้วยทำอองเช่ด้วยกูคนเดียวเลย
โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จริงเหรอเนี่ย
ถามจริง
น้อยยืนยันจ้ะ
สมัยก่อนไม่เยอะมาก
อ๋อ
บางทีกูก็รับจ็อบล้างพื้นด้วย
ล้างมือด้วย
ล้างพื้นด้วยในครัวนี่แต่ละคนมีหน้าที่ยังไงบ้างพี่
ทุกคนก็มีหน้าที่ประจำอยู่แล้วครับ แล้วก็แต่ละคนก็จะมีหน้าที่ของที่ตัวเองต้องรับผิดชอบ จะทำงานเป็นของคนทุกตำแหน่ง จะคอยช่วยกัน
คือ แต่ละคนทำเป็นทุกตำแหน่งเลยแล้วอย่างในครัวนี่เราใช้คนกี่คนครับพี่
ใช่ 4 คนครับ
แต่คือทุกตำแหน่งก็คือสามารถช่วยเหลือ
เวียนกันได้หมด ใช่
ของพี่จะมีการแบบว่าเตรียมผักเ
เป็น portion เราจะ portion ไว้
ป็น portion ก็คือเตรียมผักใส่กล่องพร้อมลงแล้วก็อย่างพวกเนื้อไก่เนื้อวัวก็จะมีการรวนไว้ก่อนตอนแรก
เราก็ ใช่แล้วประมาณไก่ประมาณสัก 70-80% ความสุก
อย่างพวกเส้นผัดซีอิ๊วเส้นอะไรอย่างงี้เขาก็จะเตรียมใส่กล่องไว้ก่อน
ใช่เราจะตวงไว้น้ำหนักให้ถูกต้อง
ถ้าวันไหนที่แบบว่าไม่มีก็อะไรก็ได้ใส่ลงไปก่อนให้มันดูแบบเยอะๆมีได้กูทำ
ไม่ได้ดิไม่ได้ดิ เอาจริงเหรอ
ให้กูทำ
ตำแหน่งจัดผักเขาทำอย่างอื่นอยู่ปุ๊บคนอื่นจะไปเสียบได้เลยเขา
คือรู้หมดเลยใช่ไหมพี่ถ้าผมเทนะพี่กะเพราใส่อะไรบ้างพี่แค่
ใช่
หน่อไม้ capsicum green bean แล้วก็ onion ด้วย
มีเท่านี้สี่อย่างกะเพรานี่ผมช่วง
ใช่
test ความรู้นะมีเคล็ดลับอะไรอีกพี่ที่แบบว่าเราทำให้แบบออกอาหารได้เร็ว
ทำงานอย่าลกอย่าลกถ้าจะออกให้เร็ว คืออย่าลกอ่ะง่าย
อย่าลง
ดีสุดเลย
ดูรอย กว่าจะถึงขั้นนี้นี่เขาทำแกงเสร็จใช่ป่ะเขาจะใส่แยกไว้เป็นแบบนี้ไว้แล้วก็ freeze ไว้เดี๋ยวเราเริ่มจากสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวดูเป็น step เลยป่ะว่าเหมือนเริ่มต้นเริ่มจาก1 2 3 4 5จนแบบออกมาเป็นจานอ่ะเป็นยังไงอย่างแรกเราเลือกเนื้อวันนี้เราจะสั่งเป็นหมูกรอบนะผม crispy pork belly ข้าวผัด เป็น fried rice ต้มยำเบอร์
แปด
8นะครับผมปกติ medium ไหม
ครับ
medium นะเราจะมาลองประหนึ่งเป็นลูกค้าแตกต่างจากลูกค้าอย่างเดียวคือเราไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายตังค์
<laughs>
ครับข้าวผัดหมูกรอบต้มยำเอาเผ็ดแบบ medium ครับบิลออกมาแล้วไปที่ station จัดผักครับ อันนี้คือจัดสดๆอย่างนี้เลยนะ อันนี้คือเสียงอุลตร้าแมนกำลังจะแบบว่ากลับยานขอบคุณนะครับนี่ไวมากเลยนะรวมทั้งหมดนี้เราใช้เวลาไม่ถึงแบบว่า1
โอ้ครับ
นาทีนะพี่บอล
อ๋อ
โคตรตอแหล
เออ
เดี๋ยวงานเราสั่งเป็นแบบเส้นแล้วกันเนาะ เอา ฮกเกี้ยนเนื้อสเต๊ะเดี๋ยวรอบนี้เราจะใส่แบบว่าใส่กล่องนะเพราะว่าอย่างที่ร้านอ่ะถ้าสมมติว่า take away ถ้าข้าวจะเป็นกล่องแบบนี้ ข้าวจะเป็นกล่องแบบนี้เส้นเขาจะใส่แบบนี้ กล่องแบบน่ารักอันนี้คือแบบว่า take away เหมาะสำหรับใครที่มาเมลเบิร์นแล้วซื้อไปฝากที่เมืองไทยก็ได้ นี่ก็จะเป็นแบบนี้ จริงๆร้านเนี้ยมันจะมีซอสอยู่2อย่างที่ผมชอบจะมีสเต๊กกับมีพริกเผาฝรั่งน่าจะชอบนะพี่
ชอบมาก
อันนี้เป็นข้าวผัดของไอบอลไปชิมด้วยกันนะ
ครับผม ที่แบบนี้ออกมามันมองไม่ค่อยเห็น
เนี่ยแล้วเราก็บอกว่าใส่กล่องมาแล้วก็ถ่ายลำบาก
แต่ลูกค้าบอกว่ากินในนี้อร่อยกว่านะ
แบบ เยอะ
เหมือนมันจะร้อนๆแล้วมันก็เหมือนจะเก็บความร้อนอะ
ร้อนร้อนมาก
ร้อนร้อนร้อนมาก
กินนี้ก่อนไหมเดี๋ยวมันเย็นทางนี้ก่อน
เราก็ข้ามมาตรงนี้
ใช่สลับกัน
นี่ครับ อร่อยมันเหมือนเอาไอ้ซอสต้มยำแล้วก็มาผัดเฮ้ยฝรั่งน่าจะชอบนะอันนี้
ซอสต้มยำ ใช่ไหม อันนี้คนเอเชียชอบสั่ง เห็นไหมบอกแล้วให้เปิดใจ
อันนี้คือปริมาณเสิร์ฟหนึ่งของที่นี่นะ
เยอะนะ
จานนี้จะอยู่ประมาณกี่ดอลลาร์ครับพี่อ๋อ
เริ่มต้นที่ 13.9 ที่ไก่กับเต้าหู้ ถ้าเป็นเนื้อก็จะเป็น 14.9 ถ้าเป็นหมูกรอบก็แพงที่สุด 15.9
อร่อยกว่าตอนที่กูอยู่อีกนะ
แน่นอนเราพัฒนาปรับปรุงซอสตลอดเวลานะจ๊ะ
ที่นี่มีชูรสไหม
ไม่มี
นี่
ไม่ได้ใส่ชูรส no MSG
เราใช้รสดีกับคนอฮ่องกง
เดี๋ยวจะไปทำ drop noodle มาให้กินนะ
อร่อยใช่ เฮ้ยอันนี้อร่อย ลอง
รู้บอก ร้อนมาก
เดี๋ยวให้บอลลองข้าวผัดต้มยำหมูกรอบ
อืม
อร่อยไหมอร่อยไหม
อร่อยเข้มข้น
ไม่เหมือนมันเหมือนเรากินเหมือน ต้มยำน้ำข้นที่เป็นซุปแต่ว่าอันเนี้ยมันมาในแบบรูปแบบเอามาผัดอย่างนี้นะ
ใช่ อร่อยว่ะ
อันนี้เป็นสเต๊ะ
อันนี้เป็นกล่องเก็บความร้อนไหมเนี่ย
เออ
ควันขึ้นตลอดเลย
ใช่
โอเค
เป็นไง
อืม อืม
ไอตัวเนี้ยเป็นซอสที่เด็ดของผมเลยนะ
อร่อย อืมไม่ธรรมดาอร่อยครับ
ดีไหมดีไหม
สุดยอดได้เยอะด้วยนะพี่
เยอะเยอะ
หนักนะเนี่ย
มีอีกตัวหนึ่งนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ของแนะนำ มาไว
เราถามทำยังไงให้ลูกค้าแบบเยอะพี่เพราะร้านพี่ลูกค้าค่อนข้างเยอะ
ก็ควบคุมคุณภาพให้ดีตลอดเวลา แล้วก็ใช้ของสดใหม่ ถ้าเกิดอาหารดียังไงลูกค้าก็ต้องมา
แต่ แล้วผมถามหน่อยร้านเนี้ยขายดีแบบยุ่งยุ่งแบบยุ่งจัดๆเลย
อืม
ขายได้กี่ออเดอร์พี่ตอนหนึ่งวันเอาแบบ
300
อืมประมาณ300
300ออเดอร์
จะภายใน2 ชั่วโมง
ประมาณ 2 ชั่วโมง
แล้วก็ปิดแล้วก็ปิด
ฮะ ฮะ
ที่นี่เปิดกี่โมงถึงกี่โมงนะพี่
ตอน 10:30ถึงบ่ายสองครึ่ง
พี่โบมา11โมงออกบ่าย2ทำงาน3ชั่วโมง
เน้นจังเลยตรงเนี้ย
เน้น
<laughs> เรารีบไง เรากลัวรวยไงแหมแค่นี้เราก็พอแล้ว
โอ้ โหได้300ออเดอร์เดี๋ยวผมคูณก่อน
14.9 300คูณ14.9
วัน 4,000 กว่าดอลคูณเป็นเงินไทยด้วยโอ้5 วัน 500,000เดือนหนึ่งมีอู2 ล้านอู2 ล้าน เขามี3 ล้านนะโอ้โหพี่เอาเงินไว้ไหนวะเนี่ย
แม่ก็ต้องมีค่าใช้จ่ายไหมก็ม
มีเพจ
ี
IG อะไรเงี้ยไหม
มี Facebook กับมี IG ครับ
เดี๋ยวเราจะทิ้งไว้ให้ตรงนี้นะครับผม
ชื่อ Rock the Walk
ลองชิมอันนี้กันอันนี้พี่อ้อบอกว่าเป็น
จัดไป
chef special
Chef Special เหมือนผัดซีอิ๊วแล้วมีซอสพริกนิดๆเส้นมันจะแบบหยุ่น
เส้นหนึบๆเหมือนกินอูด้ง แต่มันจะหนึบกว่า
อ๋ออูด้ง
ๆใช่ใช่ใช่
อูด้งเวลาเคี้ยวมันหนึบแต่มันจะเคี้ยวขาดแต่เนี่ยมันจะเคี้ยวเหมือนแบบว่าไม่ขาด
ใช่
ลองจากหนังยางหน่อย มันหยอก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 
อ๋อ
หวานนำแล้วมันจะมีความเผ็ดเหมือนพริกเผา ใครมาเมลเบิร์นแล้วคิดถึงอาหารไทยอยากจะลองกินก็มาที่นี่ได้นะครับผมแต่ต้องมาให้เร็วนะเพราะว่าเขาปิดเร็ว แต่ถ้าเกิดมาเราไม่เจอแบบเจ้าของสองคนก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะเขาก็ไม่ค่อยเข้าร้าน แต่ว่าร้านเปิดมาสั่งได้ก็ตามวิธีที่เราบอกอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็ประมาณนี้นะผมฝากติดตาม ช่องทางของพี่อ้อด้วยนะครับผม Rock the Walk ทั้งเพจ IG นะแล้วเดี๋ยวไปเทปหน้าเราจะไปกินอะไรก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ